เพราะเราเชื่อว่าการที่น้องๆมีภาษาอังกฤษที่ดีอะค่ะ ไม่ว่าจะเรียนในประเทศ หรือเรียนต่างประเทศ หรือว่าประเทศอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ก็สามารถพัฒนาไปในอนาคตได้ดีขึ้น ก็เลยเป็นที่มาของหลักสูตรนี้ค่ะ
Hi, I'm Heather.
สวัสดีค่ะ พี่แนทค่ะ ที่ Mango นะคะ เราเปิดให้บริการแนะนำด้านการเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษมากว่า สิบ ปีค่ะทำให้เราเห็นถึงปัญหาของการใช้ภาษาอังกฤษของน้องๆ เด็กไทยนะคะ ก็เลยเป็นที่มาที่ว่าเราได้ร่วมกันพัฒนาหลักสูตรนี้ขึ้นมา เพราะเราเชื่อว่าการที่น้องๆมีภาษาอังกฤษที่ดีอะค่ะ ไม่ว่าจะเรียนในประเทศ หรือเรียนต่างประเทศ หรือว่าประเทศอะไรก็แล้วแต่ค่ะ จากการที่ได้ภาษาอังกฤษดีเนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวความรู้ได้มากขึ้น แล้วก็สามารถพัฒนาไปในอนาคตได้ดีขึ้น ก็เลยเป็นที่มาของหลักสูตรนี้ค่ะ
I think the thing that I find the most inspiring about I E L T S um, and teaching the exam is that it goes beyond grammar and vocabulary. Um, it goes into the techniques and the skills that we need to, to give an argument or to give an opinion, but also develop those ideas. And those are things that you all um, and we all need to use in life, um, not only with our academics, but also just going forward in the rest of our futures. So um, it's a good exam in that it's, it's, it goes all, it covers all angles. I think there are a couple of areas that um, we put quite a lot of importance on, and the first is you really need to understand the exam. Um, I think that that really helps you move in the right direction, knowing what is expected from you and knowing what you need to do. So that's an area that we do put quite a lot of significance on. Um, and I think the second area is um, our approach, and that we, we don't want to memorize things. We don't want to go into the speaking and use a script, so to speak. We really want to focus on the skills and developing the skills that you use, and you can apply them to any exam. That is far more useful um, for our students, and it definitely gets better results. Even though it is an online course, it's still very um, personal in that you will be able to get feedback from your teacher. You can still submit all of your work. Um, the only difference is that we're doing these things from the comfort of our own home.
เวลาที่เราพูดถึงกวดวิชานะคะ ทุกคนก็จะนึกถึงการที่แบบจำเทคนิคแบบ สิบ อย่างเพื่อเอาไปใช้ทำข้อสอบเนี้ยค่ะ ทีเนี้ยพอเรามาคุยกับคุณครู Heather แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะได้หลักสูตรที่เป็นหลักสูตรที่ทำให้เราเริ่มต้นจากความเข้าใจจริงๆอะค่ะและสามารถนำเอาไปใช้ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ความท่องจำเลย และเป็น approach เดียวที่สามารถที่จะทำข้อสอบทุกอย่างได้หมดนะคะ ก็คือเป็นสิ่งพิเศษที่เราพัฒนาหลักสูตรนี้ขึ้นมาค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่เราเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ก็คือมุมมองของ examiner หรือว่ามุมมองของผู้ตรวจข้อสอบค่ะ ซึ่งจะทำให้น้องๆเนี่ยเข้าใจว่าข้อสอบนั้นมองหาอะไร แล้วก็สามารถที่จะทำข้อสอบได้นั่นเองค่ะ
Another thing that um, I think is incredibly important is that when we're in a group discussion in class, listening to each other, listening to the other students really, really helps us with our own ideas. Um, specifically in like writing task two, it's really hard sometimes to think of different arguments and different perspectives of something. So when you're in a group and you're sharing ideas, you're gaining more and more perspectives of particular topics, and it's so, so valuable. You're learning about different ideas, but you're growing your vocabulary. It's a great way to learn.
ส่วนตัวพี่เองนะคะเป็นคนที่ตอนแรกเนี่ยอ่านหนังสืออ่าน ไอเอล ด้วยตัวเองนะคะแล้วพอเราอ่านไปเยอะๆแล้วสุดท้ายอ่ะมันจะมาถึงจุดหนึ่งที่เราไม่สามารถพัฒนาไปต่อได้แล้วค่ะเพราะว่าเราตันแล้วเราไม่รู้ว่าเอ๊ะเราควรจะพัฒนาตรงไหนหรือว่าตรงไหนที่จะทำให้เราไปได้ไกลกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วเป็นสิ่งหนึ่งที่มีน้องหลายๆคนนะคะที่ที่มาเรียนที่นี่แล้วก็พูดเหมือนกันว่าพอเรามาเรียนคอร์สนี้แล้วอะค่ะเราหาจุดอ่อนของตัวเองเจอแล้วเราสามารถที่จะไปได้ไกลแล้วก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าการมาเรียนหรือการที่เรามาหาจุดบกพร่องของตัวเองแบบนี้ค่ะจะทำให้เราได้ band score ที่เราต้องการค่ะ
Everyone can get their desired band score if they understand the exam.
เราสองคนก็เอาความรู้ทั้งหมดที่ได้เรียนรู้มานะคะมาอยู่ในหลักสูตรนี้แล้วค่ะมาเรียนด้วยกันนะคะ
หนูรู้สึกว่ามันสะดวกสบายมากกว่า เพราะว่าหนูไม่ต้องแบบนั่งรถออกไปข้างนอกเพื่อที่จะไปเรียน เพราะว่าปกติอะถ้าหนูต้องไปเรียนที่สถาบันใช่ปะคะ คือหนูบ้านหนูอยู่ลาดพร้าว คือมันไกลมาก แล้วคือปกติมันจะ take time แบบประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งกว่าจะไปถึงอะไรอย่างเงี้ย หนูรู้สึกว่า time มัน reduce ลงมาเยอะเหมือนกันค่ะ แล้วก็หนูรู้สึกว่าการดูแลของ
อืม
teacher ก็ไม่ได้แตกต่างมาก แล้วก็หนูมีความรู้สึกว่ามันดีกว่าด้วยถ้าเราเรียนคลาสแล้วเรียนเป็นออนไลน์ มันดีตรงที่ว่าไฟล์ทั้งหมดอะค่ะ สามารถส่งเป็นผ่านอีเมลได้เลย เพราะฉะนั้นหนูก็ไม่ต้องแบบ carry book ไปมา
มันก็สะดวกกว่านะครับใช่แบบไม่ต้องเสียเวลาเดินทางด้วยเนาะผมไม่ต้องรีบตื่นเช้ามากแล้วก็เปิดขึ้นมาก็เจอกันเลยพอมาเรียนออนไลน์แล้วเขาให้ให้พูดทีละคนน่ะผมรู้สึกว่าผมยังยังยังได้เยอะกว่าอีกนะครับสุดยอดเลย
ค่ะ ค่ะโอเคขอบคุณมากเลยนะคะทุกคนโชคดีในการสอบนะคะสวัสดีค่ะค่ะ
ขอบคุณครั บ ขอให้รอดปลอดภัยจากโควิดทุกท่านนะครับ
ค่ะค่ะ